Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าอ้อยนทีทองนะคะ วันนี้ป้าอ้อยสิพามาชมนะคะ ศูนย์เรียนรู้ณวัดวิถีโคกหนองโดนโมเดลเนาะค่ะเนาะของลุงเกรียงไกรไทยอ่อนเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งดูนี่ซุ้มไม้อีหยังเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นอุโมงค์นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เพิ่นสร้าง เป็นอุโมงค์ไม้ธรรมชาตินะคะโดยที่การเอาไม้มาจากในสวนนี่แหละ ในสวนที่ดินเพิ่น30กว่าไร่นะคะเพิ่นก็สิ เอาต้นไม้ออกเป็นบางส่วนที่ติดถนนเนาะเพิ่นก็จะเอาจ้างแมคโครจ้างคนมาตัดนะคะเพื่อเพิ่นก็สิเอาตัดออกแล้วเฮ็ดเป็นถนนเฮ็ดเป็นสวนเป็นจุดโน้นจุดนี้ ไม้บางจุดที่มันจำเป็นต้องเอาออกนะคะเพิ่นก็เลยเอาทั้งลำต้นเลยเนาะมาเฮ็ดเป็นธรรมชาติเลยนี่เห็นบ่คะมาตั้งเป็นอุโมงค์ไม้นะคะ ประดับประดาในศูนย์เรียนรู้ของเพิ่นนี่แหละ ป้าอ้อยก็ได้มีโอกาสเข้ามาชม นะคะ เข้ามาชม ว่าในสวนใน ศูนย์เรียนรู้นะคะแห่งนี้นะคะของบ้านหนองโดนเนี่ย มีหยังแน่นะคะก็เลยสิพาเพื่อนๆมาชมนะคะ นี่ก็เป็นหากไม้เก่าเนาะต่อไม้เก่าที่เพิ่น ได้ขุดขึ้นมาเทิงเอารากเทิงตัดเอาลำต้นเนาะ รากเพิ่นก็เอาขึ้นมาตากแดดไว้เพิ่นก็เฮ็ดมาเป็นปีๆแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่งจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเนาะ เฮ็ดเป็นบ่แม่น ดำเนินการมา2 ปีแล้วมั้ง เริ่มเฮ็ดมา เรื่อยๆเนาะเนี่ยนะคะ ตัวไม้ก็สิได้เท่านี้แหละได้อุโมงค์เท่านี้แหละเพราะว่า มีหลายๆส่วนที่ไปเฮ็ดบ้านเฮ็ด ศาลาเนาะ ไม้ที่อยู่ในโฉนดของเพิ่นเอง นะคะ ต้นตาลสวยเนาะต้นตาลคูนะคะปลูกเป็นแถวนะคะต้นตาล แล้วเฮาสิพามาเบิ่งหน้าตรงนี้เนาะปลูกข้าวไว้นะคะ เพิ่นสิแบ่ง หม่องปลูกข้าวเฮ็ดนาอยู่ประมาณ5-6 ไร่เนาะ 5-6 ไร่นะคะ เพื่อที่ ล็อกเนี่ยเป็น ล็อกเป็น ล็อกที่เป็นทุ่งนาเฮ็ดปลูกข้าว แล้วก็ปลูกข้าวแล้ว ถ้าเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เลยจากเก็บเกี่ยวเห็นเพิ่นให้ข้อมูลมาเนาะ ว่าก็ให้ชาวบ้านมาปลูกผักปลูกหญ้าเนาะ ปลูกผักปลูกหยังก็ได้ที่เป็นประโยชน์ ให้มาปลูกกินเอา ปลูกเองกินเองขายเองอะนะ ให้ชาวบ้านมาเก็บเกี่ยวค่ะ ก็จะแบ่งเป็นที่เป็นล็อกนะคะ เป็นโซนนะคะ ยังมองเห็นก็เป็นโซนอินทผลัม ผลหมากรากไม้ต่างๆ โซนนี้ก็เป็นปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าว ปลูกต้นตาลเป็นแถวเป็นแนวนะคะ ที่เยอะๆเลยก็คือเห็นต้นเป็นต้นไผ่นี่แหละ ไผ่มีทุกชนิดนะคะ เพื่อเพิ่นแบ่งเป็นโซนให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ ว่ามีต้นไม้อิหยังบ้างเพิ่นสิปลูกลงไปในนี้ เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้กับประชาชนทั่วไปเนาะค่ะ ที่สิเข้ามา มาเรียนรู้ มาสอบถามนำเพิ่นได้นะคะ ต้นไม้ที่ต้นขึ้นสูงๆ ต้นน้อยๆยังบ่ใหญ่น่ะ ก็พวกต้นไม้พะยูง ต้นไม้เนื้อแข็งนะคะ ไม้ยางนาที่เพิ่นมีเบี้ย มีหยังเพิ่นปลูกไว้แต่โดนแล้วนะคะ เคยมาขอต้นน้อยนำเพิ่นอยู่ <laughs> นะ นี่ก็ป่าตาลนะคะ เห็นเป็นหลังๆโน่นก็เป็นบ้านพัก เป็นโรงครัว เป็นอิหยังที่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นส่วนรวมเนาะว่าในศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดนของลุงเกรียงไกร ไทยอ่อนเนี่ย ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ